วันนี้มีการแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจที่ก่อเหตุใช้ปืนยิงสุนัขจรจัดตาย 1 ตัวแล้วก็บาดเจ็บอีก 1 ตัวภายในแฟลตตำรวจพื้นที่กรุงเทพมหานครเมื่อ 3 วันก่อนนะครับรวม 3 ข้อหาด้วยกันโดยผู้ก่อเหตุก็อ้างว่าสุนัขจะเข้ามารุมกัดภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ครับ
และเผอิญเนี่ยไอ้เจ้าหมากลุ่มนี้มันก็วิ่งเข้ามาอีกมาหาแฟนผม ซึ่ง ปืนเนี่ยผมก็พกแยกไว้หลังรถอยู่แล้ว แยกซองกับแม็กอยู่แล้วนะครับ แต่จังหวะที่จะเอาขึ้นห้องเนี่ยนะครับ ก็มันถือมาพอดีครับ ไม่ต้องพูดถึงความเป็นตำรวจครับโดยสามัญสำนึกผมเชื่อว่าคนที่เป็นหัวหน้าครอบครัวนะครับ คนที่จะเป็นพ่อ ของลูก คนที่เป็นสามีของภรรยาเนี่ยนะครับ เห็นภัยคุกคามที่มาใกล้ตัวเนี่ยต้องพยายามทุกวิถีทางในการป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดภัยคุกคามกับคนที่เรารักอยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับผมขอยืนยันได้เลยว่ามี หลาย ๆ คนนะครับที่เป็นลูกเมียตำรวจที่แฟลต5เนี่ยโดนสุนัขกัดแต่ไม่เป็นข่าวนะครับ เพราะว่าเขาเองก็ไม่ได้มาแจ้งความอะไรนะครับ แล้วก็หมามันก็ไม่มีเจ้าของนะครับ ก็ไปทำแผลกันนะครับ
พันตำรวจตรีวสวัตรกล่าวภายหลังเข้าพบพนักงานสอบสวนนครบาลพหลโยธินเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหลังใช้ปืนประจำตัวยิงสุนัขจรจัดภายในแฟลตตำรวจตาย 1 ตัวเจ็บ 1 ตัวโดยให้การว่าก่อเหตุจริง ขณะที่พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหา 3 ข้อหาคือกระทำการอันเป็นทารุณกรรมสัตว์ยิงปืนในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควรและพกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่ได้รับอนุญาต ขณะที่พันตำรวจตรีวสวัตรจะต้องไปรายงานตัวกับผู้บังคับบัญชาต้นสังกัดเพื่อพิจารณาสอบสวนทางวินัย พลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติย้ำว่าปัจจุบันภายในแฟลตตำรวจมีสุนัขจรจัดจำนวนมากและเตรียมหาแนวทางแก้ปัญหาโดยจะนำสุนัขเหล่านี้มาขึ้นทะเบียนให้ถูกต้องตามกฎหมายและจัดหาสถานที่ที่เหมาะสมต่อไปครับ